สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจของ ลุงศักดิ์ มักม่วนนะครับ สวัสดีวันที่สิบ มีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดพี่น้อง ความเคลื่อนไหวของ หมอลองหมอลำช่วงนี้ใจเกินร้อย มีบุคลากรมีความเคลื่อนไหว พอสมควรนะครับในทางที่ดี บ่ค่อยมีเรื่องรามงดราม่าพี่น้อง ศิลปินคนรุ่นใหม่ๆหลายๆคนนะครับส่วนหลายถ้าเป็นหมอลองหมอลำถ้าจับตาความเคลื่อนไหวของหมอลองหมอลำ ก็สิให้ความสำคัญกับปั่นคนรุ่นใหม่นะครับอายุน้อยๆหลายๆวง โตเกียวมิวสิกจังซี่ก็มีศิลปินคนรุ่นใหม่หลายๆคน มีน้องเพลงน้องที่แกมจังซี่พี่น้อง ศิลปินคนรุ่นใหม่ของใจเกินร้อยช่วงนี้นะครับ ข่าวข่าวความเคลื่อนไหว พี่น้อง น้องกาฟิวครับ บอยศิริชัยมันว่าเด็กคนนี้หน่วยการดีการร้องการล่ำคัดเกลาอีกเรื่อยๆขอแค่ใจบ่ถอยฝากเด็กชายกาฟิวไว้เป็นลูกหลานสักคนด้วยนะครับ มาขึ้นเวทีช่วงปิดเทอมวอสันนะครับของ บอยศิริชัยที่เพิ่นออกมาโพสต์นะครับ แต่ก็ขึ้นเวทีไป มื้อแรกแล้วพี่น้อง ก็บ่ตื่นเต้นเอียงปานใดนะครับ ย้อนกลับไปเนาะ ใจเกินร้อยบอยศิริชัยก็เริ่มเข้าวงการแต่นี่แหละซ้ำน้องกาฟิวนี่แหละครับ ไปกับหมอหลองหมอลำ จนโดนจนดังมีชื่อเสียง มีแฟนคลับหลายนะครับ ผลงาน ด้านหน้าเวทีก็ พัฒนาอย่างต่อเนื่องเนาะครับ มีงานมีคิวงานข้ามปี เมื่อคืนนี่ตัวละ เมื่อคืนนี่น้องกาฟิวศิลปินคนใหม่ของใจเกินร้อยอายุสิบสามปีนะครับ ไปขึ้นเวที เห็นบอยศิริชัยเป็นโพสต์ บักนายกาฟิวขึ้นเวทีวันนี้วันที่สองบ่มีอาการตกใจเลยมั่นใจในตัวเองหลายๆมีแววเป็นพระเอกหมอลำในอนาคตคิดถึงตัวเองสมัยยายสวยเคยไปขอขึ้นเวทีหมอลำต่างๆนั่นเห็นบ่ ขนาดอ่าลุงบ่ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งโพสต์ของบอยได้ครับเออเว้าไปล่วงหน้าก่อน เออไปเบิ่งต้นคลิป เส้นทางนี้ จะได้ดีพี่น้องต้องค่อยขัดเกลาซอยกันเด้อนั่นแหละครับอืม เส้นทางมาคล้ายๆกับบอยศิริชัยนะครับ บอยศิริชัยก็เริ่มจังซี่แหละตั้งแต่เพิ่นน้อยๆ เออไปขอขึ้นเวทีหมอลองหมอลำ เอ่อ ขัดเกลานะครับฝึกฝน โอ้ผ่านปัญหาอุปสรรคหลายครับอันนี้ก็ มันเป็นเรื่องของไอ้ใจนะพี่น้องเนาะครับ ถ้าใจบ่มักใจบ่สู้ครับยังไงก็บ่สำเร็จนะครับ เออเจอปัญหาเจออุปสรรคแน่เออกระถอยออกมาแล้วนะครับคนที่ประสบความสำเร็จในเส้นทางของหมอลองหมอลำ อ่าต้องใจหนึ่งต้องใจหักก่อน เออ ใจหัก ในด้านหมอลองหมอลำได้แสดงได้ขึ้นเวทีมีความสุขได้มอบความสุขให้แฟน เพลงแฟนหมอลำนะครับ อ่าอันนี้ยังคันได้คิดถึงว่าไอ้เรื่องชื่อเสียงเรื่องไอ้ความ ชื่อเสียงเรื่อง การมีเงินมีทองนะครับ เรื่องทรัพย์สินนะครับ ลางเทื่อก็ขึ้นด้วยใจมักซื่อๆเรื่องสิบ่สำเร็จหรือบ่สำเร็จมันเป็นเรื่องอนาคต เรื่องการตอบรับของแฟนๆนะครับ เออ ก็สิบ่ได้ตั้งเป้าว่าเอ่อต้องร่ำรวยจากอาชีพของการเป็นศิลปินดอกนะครับอย่างบอยนี่ก็บ่ได้คิดว่าสิปังสิดังถึงขนาดนี้นะครับ กับเฮ็ดไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆอืมสุดท้ายแล้ว เอ่อความมุมะมุมานะนะครับอดทนอืม อยู่ในแวดวงวงการหมอลำตั้งแต่ผลอายุถ้านับบอยบอยตอนนี้เท่าใดสามสิบหก สามสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เออบอยนี่ ถ้านับย้อนกลับไปนี่ช่วงอายุเพิ่นสิบ สิบสาม สิบสี่ปีนะครับเท่าใดล่ะครับอยู่ในวงการหมอลำถ้านับ เอ่อตัวกลมๆก็ยี่สิบปีขึ้นไปเนาะอืม อันนี้ ถ้าเป็น คนที่ เอ่อเลือกอาชีพนี้เนาะพี่น้องเนาะเลือกอาชีพการเป็นศิลปิน เลือกการเป็นหมอร้องหมอลำ ก็สิคิดแค่ว่าพออยู่ได้พอมีค่าน้ำมันรถอืมพอมีอยู่พออยู่พอกินมีข้าวมีน้ำกินแน่นะครับ เอ่อเอ่อเรื่องความปังความดังมีชื่อเสียงมีเงินมีทองดอกพี่น้องก็พออยู่พอกินพอ เอ่อ มีเงินไปโรงเรียนแน่สินะครับอืมมีเลิกเงินจนเจือครับมีค่าน้ำหมองน้ำมันได้ขึ้นเวทีก็มีความสุข เอ่อแต่ว่า เอ่อมันก็สู่การพัฒนาบ่ได้นะครับไปเจอครูบาอาจารย์หลายๆวง เออมาอยู่กับพ่อสมจิตบ่อทองนะครับ ไปอยู่กับไอ้เพชรพินทองสิ เอ่ออยู่กับพ่อเอะจังซี่นะครับ มันจังตามมาได้ครับ เออ บ่นว่าสิตั้งเป้าว่าการเป็นศิลปินสิร่ำสิรวยโลดไอ้แรกๆนี่คือน้องกาฟิวนี่ เอออันนี้ด้วยใจฮักซื่อๆครับอยากเป็นศิลปินอยากใส่ชุดเพชรอยากออกหน้าเวที อยากแสดงอยากฟ้อนอยากล่ำจังซั่นก่อนเด้ครับ เออแต่ว่าผลพลอยได้ในอนาคตนี่ถ้าสู้นะครับสู้แต่ว่าปัญหาอุปสรรคอิหยังต่างๆนี่โอ้มันมันมันหลายครับ อ่ามันหลายปัญหาอุปสรรคเอ่อ มันบ่ได้ราบรื่นคือกันเอ่อได้ มันบ่ได้ราบรื่นเสมอไปนะครับ ถ้ามันคนที่ใจบ่ฮักด้านนี้แน่ เจอปัญหาอุปสรรค พ่อนั่นพ่อนี่ใจถอยถอดใจเลิกไปก็มีนะครับ แต่ว่าถ้าคนใจสู้คนที่มุมานะพัฒนาตัวเองนะครับการคล่องตนคล่องตัว การ เอ่อ อีหยังนะครับมีศีลมีมีมีคุณธรรมนะครับมีศีลมีธรรมมันจังอยู่ได้เด้ เอ่อ ศิลปินหลายๆคนที่ มีชื่อมีเสียงนะครับมีชื่อมีเสียงเป็นที่หูจักแรกๆครับกระแสดี เอ่อได้รับความนิยม แต่คล้องตนคล้องตัวบ่ได้นะครับเอ่อเรื่องภาพลักษณ์เรื่อง ภาพลักษณ์ส่วนตัวนี่ก็สำคัญนะครับ เออแม่นสีโด่งสีดังแต่ว่าภาพลักษณ์บ่ดี เอ่อเป็นมีความประพฤติออกมานะครับเป็นข่าวที่ออกมาบ่ดีจังซี่ ก็ดับไปได้นะครับอืม ดับไปได้แม่นสีโด่งสีดังซ้ำใดนะครับ เขาเอ่นว่า นั่นล่ะครับ ภาพลักษณ์อืม เอฟ ซี กับบนหน้ามืดตามัวเลยพี่น้องเด้ครับบนว่าเขาเจ้าสีหน้ามืดตามัว ศิลปินที่เขา ติดตามชื่นชมนะครับ ซึ่งการแสดงงานหน้าเวทีความประพฤติส่วนตัว ความประพฤติ ดีบ่นะครับ อืม มันจังอยู่ได้เด้ครับพี่น้องอืมอันนี้บ่บ่ได้เอ่ยถึงไผ เออ แต่ว่าถ้าภาพลักษณ์ที่ออกมาบ่ดีแม่นเจ้าสีโด่งสีดังครับมีเอ่อสื่อโซเชียลอยู่ในมือครับ ถ้าภาพออกมาบ่ดีแล้วก็เรียบร้อยนะครับ อนาคตดับไป บอยจังซี่เนาะครับใจเกินร้อยฤดูกาลที่แปดถ้า บ่เก่งจริงเนาะพี่น้องเนาะ เออบ่เก่งจริงบ่ อึดบ่ทน บริหารบ่เป็นนะครับ นอกจากคล้องตนคล้องตัวแล้วเจ้าของแล้วยังไปคล้องผู้อื่น เออคล้องสมาชิกจังซี่นะครับมันจังมีข้อห้ามยังไงพี่น้องเอ่อทางหมอลำเขาจังมีข้อห้ามส่วนหลายหลายวงเขาสิห้ามหนึ่ง ห้ามกินเหล้าในหลังเวทีจังซี่นะครับ หนึ่งห้ามกินเหล้าหลังเวทีห้ามมักกันเออ ห้ามมักกันศิลปินห้ามห้ามมักกัน เออเพราะว่า ถ้าศิลปินไงเริ่มมักกันเริ่มจีบกันนี่เขาบอกว่าไอ้ ส่วนหลายหัวหน้าวงเนาะครับส่วนหลายหัวหน้าวงเพิ่นเพิ่นสิบอกว่ามันก็สิเกิดความหึงหวง กันในวงหลังเวทีในวงจังซี่แหละครับ หึงหวงกันไปหึงหวงกันมาเอาไปก็แตกกันนี้นะครับอยู่บ่ได้จังซี่แหละครับ อันนี้ยังเป็นข้อห้ามหลายๆวงเพิ่นก็เป็นถือถือเป็นเป็นเคล็ดคือกันนี่ครับพี่น้องเนาะ อืม เป็นเคล็ดลับนะครับว่าเป็นจังไดอันเป็นยังมันจังสิอยู่ได้นะครับ ถ้าบ่เฮ็ดจังซี่ก็อยู่บ่ได้พี่น้องอ่าอยู่บ่ได้ มีหยังแน่ล่ะ เออ นี่เคล็ดลับเพิ่นน่ะนะห้ามกินเหล้าห้ามเล่นการพนันนะครับ ห้าม มีเรื่องชู้สาวกันเกิดขึ้นหลังเวทีนะครับ เออนอกจากนั้นก็ห้ามกินไข่จังซี่เนาะครับเป็นเคล็ดของเพิ่นไข่อ้อ ไข่อ้อสิมีไข่ห้ามเอาไข่เข้ามาในวงในหลังเวทีจังซี่นะครับแต่ว่าถ้าเอาออกหน้าเวทีไปแล้วอยู่หม่องอื่นก็สามารถกินได้จังซี่ อืมมันเป็นเคล็ดลับของของเพิ่นเป็นของครูบาอาจารย์ เอ่อทุกอย่างมันมีครูมีบามีอาจารย์นะครับมีอ้ออืมมีสิ่ง เหนือธรรมชาตินะครับพี่น้องนะครับ แต่เก่าก็ตั้งข้อสังเกตอยู่พี่น้องว่าเอ้า หมอลำนี่ลำสอดแจ้ง ลำจังตั้งแต่หัวค่ำสอดแจ้งเป็นหยังเพิ่นคืออยู่ได้เป็นหยังคือหาวคือม่วน เออ บางเทื่อไปถามไอ้ศิลปินบางคน เพิ่นก็มีครูบาอาจารย์มีค่ายมีอ้อครับเวลาขึ้นเวทีนี่มันคือจังก็มีเป็นเป็นตัวเป็นคนละคนกันจังซี่นะครับ หลายๆคนได้ครับที่ลงสังเกตเบิ่งนี่ หลายๆคนอย่างน้องแอมชนทิชานะครับแอมชนทิชา ศิลปินไอ้คำสัญญาทิชานุมานนะครับ ที่ร้องเพลงดวลเพลงชิงทุ่ง ชิงแชมป์ได้ ยี่สิบกว่าสมัยนะครับ อยู่หลังเวทีอยู่ข้างล่างก็เป็นอีกทรงหนึ่งขึ้นเวทีก็อีกทรงหนึ่ง เออ น้องอุ้งอิงคือกันอยู่หลังเวทีก็อาจจะเป็นสไตล์หนึ่งแต่ว่าอยู่ขึ้นเวทีก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งคือกันก็คือเป็นคนละคนนะครับ อันนี้เขาเอ่นว่ามันเป็น เป็นค่ายอ้อเป็นค่ายเป็นอ้อเป็นครูบาอาจารย์เป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาตินะครับ